สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ อยู่กับผมนะครับ จี จี ที่ซ่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์ วันที่ สิบ เดือนเก้าปีหกแปด นะครับผม ก่อนจะไปรับชมแนวทางดาวโจนส์วันนี้แอดก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็มารับชมดาวโจนส์ของวันนี้กันเลยครับผม
แนวทางหุ้นดาวโจนส์ วันที่ สิบ เดือนเก้าปีหกแปดนะครับผม นะสำหรับเมื่อวานนี้ก็เข้าเป็นดาวโจนส์ปกติเนาะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับผม วี ไอ พี แปดหกศูนย์ แปดหกศูนย์ แล้วก็สองสี่นะครับก็ สูตรตัวเด่นนี่สี่มาอยู่นะ สี่มาอยู่สูตรตัวเจาะโอ้โหไม่มีสองเลย น่าเสียดายมากเลยเนาะ ไม่มีสองมาเลย เสียดายเสียดาย ดาวโจนส์ปกตินะครับ สี่เก้าห้าแล้วก็ศูนย์เก้านะ สี่เก้าห้าศูนย์เก้านะครับเมื่อวานนี้ได้เจ็ดแปดเก้านะเอาเจ็ดกับแปดโอ้โห ไม่มีเจ็ดกับแปดไม่มีมาเก้าเนาะ มาเป็นตัวรองนะครับผมนะ ตัวรองนะ เก้ามานะ ห้ามา ใครเอาเก้ามาจับกับห้าก็จะได้เก้าห้า ศูนย์มาสูตรตัวเจาะศูนย์มาเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะ มาเป็นตัวรองเป็นเลขเก้าสูตร อ่าผมไปทำ อยู่อยู่ที่ซ่องหลักนะซ่องหลักนะผมเอาแปดกับเจ็ดนะ ไม่มาเลยแปดกับเจ็ดผมเนี่ยจับไม่ถูกเลย มาตามกันต่อนะครับผม มาเริ่มจากดาวโจนส์ วี ไอ พี เนาะแก้มือใหม่แล้วกันนะดาวโจนส์เนี่ย เมื่อวานนี้หลุดวันนี้เข้าแน่นอน สามนะ สามสี่ห้าสูตรตัวเด่นได้สามสี่ห้าสูตรตัวเจาะ สูตรตัวเจาะนะครับได้ <coughs> หกนะ หกเจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง เอาสามกับห้าเอาเอา เอาสามกับสี่แล้วกันนะมาจับคู่กับหกเจ็ดศูนย์นะ สามกับสี่จับคู่กับหกเจ็ดศูนย์นะครับผม สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นดาวโจนส์ปกตินะครับ ดาวโจนส์ปกตินะครับ ได้เด่น ได้เด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะ สูตรตัวเด่นได้เก้าศูนย์หนึ่งสูตรตัวเจาะ สูตรตัวเจาะนะครับได้ห้าหกเจ็ดนะ ห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็สอง ห้าหกเจ็ดแปดสองนะครับก็เอาเก้าแล้วกันเก้ากับศูนย์เนี่ยขอให้เหลือมาแล้วกัน เก้ากับศูนย์ มาจับคู่กับหกเจ็ด ห้ามา ไม่แน่ไม่นอนอาจจะมาเก้าห้าตัวเดิม เอามาจับคู่กับหกเจ็ดห้านะครับผมนะดาวโจนส์ปกตินะศูนย์กับเก้า เก้าศูนย์หนึ่งเอาหนึ่งเป็นตัวรองแล้วกันเนาะ สำหรับแนวทางนะครับก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ